ผืนป่าใหญ่ในเขตภาคตะวันตกของไทยซึ่งอยู่ติดกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างพมา่าไม่ว่าจะในอดีตหรือว่ามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังพบว่ามีอาถรรพ์ต่างๆหลงเหลือไม่พบเจอกันอยู่ไม่เคยขาดในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านพลันหรือว่าพระธุดงก็มักจะชอบพากันเข้าไปยังผืนป่าแห่งนั้นแม้ว่าจะมีจุดประสงค์การเข้าไปที่แตกต่างกันแต่ล้วนกับพากันเข้าไปพบเจอกับเรื่องอาถรรพ์ กันไม่เลือกหน้าส่วนใหญ่พระธุดงท่านจะสัมผัสได้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยยานบรารมีว่าอันไหนอันตรายอันไหนควรจะหลีกเลี่ยงแต่กับพลานหรือชาวบ้านนั้นไม่มีทางเลยที่จะรับรู้ได้ก็เลยต้องกลายเป็นประสบการณ์ที่บางไรายได้กลับมาบอกกล่าวกันและบางรายก็หายสาบสูญไปมาได้กลับมาหรือว่าตายไปเลยก็มีแต่อาถรรพ์ที่ทั้งชาวบ้านและพลานรวมวแม้แต่พระธุดงแต่เข้าไปสัมผัสมาด,ด้วยตัวเองในครั้งนี้ ไม่ถึงกับมีอันตรายเพราะว่าในพภายหลังจะรู้จักกันและเรียกขานกันว่าอาถรรพ์ปายอนก็คือหากว่าใครได้หลงเข้าไปแล้วจะไม่มีใครรู้ตัวจะมารู้ตัวอีกทีก็ตนเองนั้นไปโผล่ทะลุในที่ที่หนึ่งแล้วโดยที่ต่างก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ไหนแต่ก็ยังอยู่ในมิติเดิมเพียงแต่ว่ามันไกลออกไปส่วนมากแล้วจะพากันไปโผล่อยู่ที่ฝั่งพม่าน่นกว่าจะกลับมาถึงถิ่นของตอนเองได้ก็ปาเข้าไปหลายวัน แต่สำหรับพระธุดงค์ที่ท่านเผอหลงเข้าไปเมื่อไปผล่ทางฝั่งพมา่าท่านเกิดธุดงค์เข้าไปแสวงบุญในเขตพม่าไปเลยปีต่อมากลับมาที่ผืนป่าอีกครั้งถึงได้มาเล่าให้กับชาวบ้านได้ฟังอาถรรพ์ป่ายนเกิดขึ้นในสมัยนั้นอยู่หลายปีโดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรหลังจากนั้นก็หายไปไม่มีใครได้เข้าไปสัมผัสกับมันอีกเลยแต่แม้ว่าจะไม่มีอันตรายระหว่างที่เกิดอาถรรพ์ขึ้น แต่มันกลับมีอันตรายหากว่าโผล่เข้าไปยังถิ่นที่อยู่ของสัตว์ร้ายเข้าเพราะว่าผืนป่าที่ไปโผล่นั้นอุดมไปด้วยแมกไม้และสัตว์ป่ามากมายทั้งสัตว์ป่าน้อยใหญ่และสัตว์ร้ายอย่างเสือช้างกระทิงหรือแม้แต่หมีควายทําให้มีการตายจากการถูกสัตว์ป่าทําร้ายไปหลายคนภายหลังจึงได้มีการระมัดระวังตัวกันมากขึ้นหากว่าผิดสังเกตว่าไม่คุ้นเคยกับป่าต้องหาทางป้องกันตัวให้ไวที่สุด ด้วยการปีนขึ้นไปมัดห่างอยู่บนต้นไม้มองสำรวจบนต้นไม้สูงเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตนเองค่อยหาทางตัดสินใจว่าจะกลับไปทิศทางใดในภายหลังแต่บางอย่างมันก็เลวร้ายมากไปกว่าที่คิดกันไว้นอกจากอันตรายจากสัตว์ร้ายแล้วมันก็ยังมีเสือสมิงรวมอยู่ด้วยในภายหลังถึงได้เชื่อกันว่าคนที่หายตัวไปก็คงจะตายไม่จากฝีมือของสัตว์ป่ากับเสือสมิงนี่แหละ พลานเดือไวัยห้าสิบตนในหมู่บ้านติดผืนป่าก็เป็นอีกคนที่หากินอยู่ในป่าแห่งนั้นแต่ไม่เคยได้พบเจอกับอาถรรพ์นั่นเลยจวบจนผ่านไปหลายปีในช่วงแท้ๆที่มันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกเลยแกก็ได้พลาดท่าหลงเข้าไปจนได้เพราะมันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นที่บริเวณไหนกันแน่พลานเดือแกไปโพทางฝั่ง,งพมา่าเหมือนอีกหลายคนที่หลอดกลับมา แต่โดยความที่แกเป็นพลานมาจนอายุป่านนี้แล้วก็ยังไม่เคยเดินป่าลึกเข้าไปจนถึงฝั่งพม่ามาก่อนทำให้แกหลงทิศหลงทางอยู่หลายวันอาศัยหลับนอนอยู่แต่บนนั่งห้างต้นไม้สูงพอที่จะมองสำรวจอะไรได้ว่าหมู่บ้านของตนไปทิศท,ทางไหนแน่แม้จะใช้ทิศท,ทางของดวงอาทิตย์แต่ก็ยังหาทางกลับไม่ได้ล่วงเข้าวันที่สขณะที่ยังต้องพักหลับนอนอยู่บนต้นไม้สูง แกก็ได้ยินเสียงร้องเรียกของคนที่คุ้นเคยกันมาก่อนนั่นก็คือพลานที่หายตัวไปปีก่อนนูน้นที่ก็หลงเข้ามาเช่นกันแต่ก็มองหาตัวกันไม่เจอว่าเสียงมาทางไหนแกเองก็ไม่กล้าจะส่งเสียงตอบรับเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็รู้อยู่ว่าคนที่หายตัวไปเป็นปีจะหาทางกลับไม่ถูกเลยกับเป็นไปไม่ได้มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่เจ้าของเสียงอาจจะตายไปแล้วหรือไม่ก็ยัง ก็สุดแต่จะคาดเดาได้ผ่านไปอีกวันแกก็ได้ย้ายไปหาที่มัดห่างขึ้นอย่างที่แห่งใหม่ซึ่งก็เป็นแบบนั้นมาหลายวันแต่ก็ไม่เคยพบเจอหรือได้ยินเสียงใครร้องเรียกมาก่อนเมื่อคืนมันรู้ด้วยว่าแกเป็นใครและชื่ออะไรนี่แหละมันถึงเป็นที่น่าแปลกใจและที่ไม่ยอมโผล่ออกมาให้เห็นนั่นก็อาจจะไม่ใช่คนเพราะว่าพลานเดือเองแกก็มีวิชา,าคมอยู่ไม่น้อยพูดผีวิญญาณร้อย่าหวังว่าจะได้เข้ามาัใกล้ หรือว่าทําอันตรายกับแกได้เลยเพราะไม่ว่าแกจะเดินป่าหรือว่าอยู่บนนั่งห้างก็ตามทุกครั้งแกจะไล่คาถา,าอาคมป้องกันตนเอาไว้ตลอดเวลาหลบหลอบตัวและในค่าคืนต่อมานั่นเองแกก็ไม่ยอมหลับยอมนอนหรือว่าพักผ่อนแม้จะเหนื่อยเพียอ่อนล้ามาหลายวันก็ตามทีเพราะต้องการจะรู้ว่าผู้ที่มาส่งเสียงร้องเรียกนั่นเป็นคนหรือว่าผีกันแน่ไม่ทันดึกมากนัก ก็มีเสียงร้องเรียกดังแว่วเข้ามาอีกตามที่พานเดือแกตั้งใจจดจ่อเพื่อล้อมันจะว่าเจ้าสิงนั้นไม่รู้ว่าแกอยู่บริเวณไหนก็คงจะไม่ใช่เพราะว่าดันตามมาถูกที่ทั้งที่แกก็เดินป่ามาทั้งวันซึ่งก็น่าจะไกลจากจุดเดิมที่มัดห่างอยู่เมื่อวานอยู่ไม่น้อยเสียงร้องเรียกชื่อแกดังไกลเข้ามาเรื่อยๆท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาสว่างสวยพอที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้อย่างชัดเจน ถ้าเป็นคนจะได้ช่วยกันหาทางออกไปจากป่านี้ให้ได้จนเสียงคนที่ร้องเรียกนั้นดังเข้ามาใกล้กับใต้นั่งห้างโผล่ร่างออกมาจนเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นร่างของคนปรากฏขึ้นมาจริงๆและก็เป็นร่างของตาแมนพลานหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแถมตาแมนแกยังแหงนหน้าขึ้นมามองแกบนนั่งห้างซะด้วยโดยที่พลานเดือแกไม่ทันที่จะส่งเสียงร้องบอกเสียโดยซ้ำไม่รู้ว่าตาแมนแอบมองเห็นแกตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไม่ยอมปรากฏตัวออกมาแต่ดันมาโผเอาท้อนคำคำมืดๆแบบนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะว่ากลัวสัตว์ร้ายอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้มาถึงก็ไม่ได้แค่งแง้มมองเท่านั้นแต่แม้นยังกวักมือร้องเรียกบอกให้พลานเดือรีบลงไปด้านล่างและบอกว่าจะได้รีบพากันกลับไปที่หมู่บ้านเพราะว่าติดอยู่ที่นี่มานานมากแล้วพลานเดือคิดช่างใจอยู่น,นั้นเพราะไม่แน่ใจและไม่ยอมตอบกลับลงไปด้วย ว่าจะเอายังไงแน่เพราะรู้สึกแปลกๆกับการมาปรากฏตัวของตามแมนที่หายตัวไปตั้งนานแต่กลับยังดูเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผมเผ่าหนวดเคราผิดปกติจากคนที่ไม่มีอะไรจะมาดูแลตนเองได้ยามเมื่ออยู่ในป่านานขนาดนั้นอีกทั้งเสื้อผ้าก็ไม่ได้ดูเก่าซ้อมซ้อจากการที่ไม่เคยผลัดเปลี่ยนมาแลมปีเห็นมีแต่ย่ามที่สะพายอยู่แต่ว่าปืนที่เป็นอาวุธสำหรับพลานกลับไม่เห็น เป็นพลานที่ไล้เขี่ยวเล็บจะสามารถเอาชีวิตหลอดมาได้ยังไงจนป่านี้พลานเดือจึงได้ร้องบอกว่าให้ตาแม้่รีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างซะก่อนดีกว่าเพราะว่ามืดค่าแบบนี้ขืนดันทุลังออกไปเพลนพานอาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ร้ายไปเสียปเปล่าถ้าไม่สว่างตนเองจะไม่ยอมลงไปจากนั่งห้างอย่างเด็ดขาดแม้ว่าจะมีทั้งปืนเป็นอาวุธและวิชาคมมากเพียงใดก็ตามเมื่อพลานเดือแกยืนยันแบบนั้น ก็ทําให้ตาแม้นทําสีหน้างุดงหงิดเพราะว่าทําอะไรไม่ได้พลานเดือแกก็ไม่ได้พูดอะไรอีกรอดูว่าตาแม้นแกจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะปีนขึ้นมาได้แต่อย่างใดเห็นเดินวนไปวนมาทําท่าจะปีนอยู่หลายครั้งแต่ก็ขึ้นมาไม่ได้เป็นพลานแต่ปีนขึ้นมาบนนั่งห้างไม่ได้มันก็ไม่ใช่พลานแล้วละพลานเดือยกปืนหันปลายกระบอกลงไปแล้วกระสับไกทันที เสียงปืนดังสนัน่นกระสุนกระพงเข้าไปที่กลางแสกหน้าของตาแมนที่แง้มมองขึ้นมาจนหงายหลังพึงล้มทั้งยืนตาแมนกลับลุกขึ้นปวดพลัดกเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กลางแสกหน้ามีเพียงแค่รอยเลือดซิบๆิเท่านั้นพลานเดือแก่ไม่ได้ตกใจหรือว่าแปลกใจอะไรเพราะได้คิดเอาไว้อยู่แล้วว่ามันผิดปกติตั้งแต่แรกกระสุนปืนธรรมดายิงไม่เข้าแกก็เลยได้ล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามอีกสองนัด พลัมบนคาถาอาคมอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปแล้วก็ยัดเข้าใส่ในล้ำกล้องแต่แม้นจ้องมองตาไม่กระพริบเหมือนไม่เคยเจอหรือพบเห็นสิ่งที่พลานเดือททาแถมยังส่งเสียงตะคอกด่าทอพลานเดือดังลั่นไม่ยอมหยุดปากว่าแกมาชวนดีๆกลับมาทำให้แกต้องเจ็บตัวแบบนี้พลานเดือไม่ฟังเสียงได้ถีกระสับไกล,ลั่นกระสุนลงไปอีกครั้งคราวนี้กระสุนอาคมของแก พุ่งเข้าไปที่เดิมคือกลางแสกหน้าจนตามแมนหงายหลังผึงล้มลงไปนอนดินพลันส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดลุกพลวดพลาดขึ้นมาเลือดแดงฉานเต็มใบหน้าแต่ว่าร่างของตามแมนแกดันกลายเป็นไอ้ลายพาดก่อนไปแล้วเป็นอย่างที่พลานเดือแกได้คิดเอาไว้ในใจจริงๆว่ามันต้องไม่ใช่คนหรือไม่ก็อาจจะเป็นเสือสมิงเพราะเคยรู้มาว่ามันจะมาในร่างของคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แกรีบยัดกระสุนอาคมเข้าไปในลำกล้องอีกนัดก่อนที่มันจะกระเสือกระสนหนีไปได้พอสิ้นเสียงปืนที่ดังสนัน่นกระสุนกระพุ่งฝัง้าไปที่กลางท้ายถอยของมันจนในลายเสือสมิงหน้าทิมขณะที่มันกำลังจะหนีแล้วก็ฟุบปลงไปอีกครั้งเลือดสดสดทะลักออกจากปากและจมูกจนแดงฉานแต่ว่าครั้งนี้มันได้สิน้นฤทธิ์ชักกระตุกอยู่ไม่กี่ครั้งก็ขาดใจตายทันทีไอหลายเสือสมิงตัวนี้ มันคงจะกินคนเข้าไปหลายคนโดยเฉพาะกับคนที่หายตัวไปก็คงจะถูกมันฆ่าและกินเป็นเหยื่อไปจนหมดมันถึงได้กลายร่างมาเป็นคนได้แบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ฉลาดมากไปกว่าคนจนสุดท้ายก็ต้องมาตายในที่สุดลุงเช้าพลานเดือแกรีบสาวเท้าเดินหาทางกลับไปที่หมู่บ้านทันทีและก็โชคดีที่จู่จูแกก็เดินมาโผล่บริเวณเดิมที่แกคุ้นเคยก็คือพื้นป่าฝั่งหมู่บ้านที่แกเข้าไปนั่งห้าง ดักยิงสัตว์ป่ามาแต่ไหนแต่ไรจนสามารถกลับไปที่หมู่บ้านได้ในที่สุดแต่แกก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับลูกเมียได้ฟังเพราะเกรงว่าจะเป็นห่วงแต่หลังจากนั้นอาถรรพ์ป่ายนนั่นมันก็หายไปเสียเฉยไม่ได้เกิดขึ้นมาอีกเลยเหมือนกับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่อีกมิติหนึ่งที่มันเปิดขึ้นแล้วก็ปิดตัวลงหรืออย่างไรก็ไม่มีใครทราบได้จนเรื่องนั้นมันก็ถูกลืมเลือนไปในหมู่ของชาวบ้านในแถบนั้น เหลือเพียงแค่เรื่องเล่าขานต่อๆกันมาทั้งจากปากของพลานเดือเองที่เล่าให้ลูกหลานของตนเองได้ฟังในภายหลังเกี่ยวกับเรื่องเสือสมิงและชาวบ้านที่เคยเข้าไปสัมผัสและรับรู้และได้รู้เรื่องแล้วทั้งหมดมาเหตุการณ์นาถันในครั้งนั้นมันก็เหมือนกับเหตุการณ์นาถันต่างๆทั่วไปที่เคยเกิดขึ้นและเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะัก